โบเผยคำพูดน้องมะลิจุดธูปคุยกับพ่อปอ ตอบชัดตัดผมสั้นอยากมีสามีใหม่ เป็นเวลากว่า เจ็ด ปีแล้วกับการจากไปของพระเอกชื่อดังขวัญใจคนไทย ปอทฤษฎีสหวงษ์ล่าสุดภรรยาโบแวนด้าได้ออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มถึงพัฒนาการลูกสาวน้องมะลิที่มักจะคุยกับลูกของพ่อปอเป็นประจำ พร้อมเคลียร์ดราม่าตัดผมสั้นทำสวยเตรียมมีสามีใหม่ เจ็ด ปีแล้วที่ปอจากไป เป็น เจ็ด ปีที่มันมีความหมาย ถึงแม้ว่าใครบางคนที่เราจะไม่ได้เห็น ไม่ได้สัมผัสเขาแล้ว เขาจากเราไปแล้ว แต่เขาไม่ได้จากเราไปไหน ความรู้สึกเขาก็ยังอยู่กับเรา ไม่มีวันที่จะลืมเขาได้ เป็น เจ็ด ปีที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และได้เลี้ยงน้องมะลิ ก็ได้เห็นพัฒนาการเติบโตของเขา เป็น เจ็ด ปีที่มีความสุข น้องมะลิได้พูดกับพ่อบ้างไหม พ่ออยู่ไหนเนี่ย บางทีก็บ่น ซึ่งในคลิปอินสตาแกรมที่ออกมามันอาจจะดูเศร้า แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย ซึ่งเราไม่ได้ดราม่าว่าหิวแสงอะไรเลย เรา move on ตั้งนานแล้ว บางทีน้องมะลิก็ถามพ่ออยู่ไหนแล้ว ก็เอามือไปจิ้มจมูกพ่อบ้าง เป็นภาพความอบอุ่นในหัวใจ ที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน เจ็ด ปีที่ผ่านมามาลิแสดงให้เราเห็นว่าเขาอยู่ได้ เขาสามารถทำความเข้าใจและรับมือกับมันได้ด้วยความเข้มแข็งข้างในของเขา ซึ่งกระแสอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ความเป็นแม่เรากลัวว่าวันหนึ่ง ถ้าเขาเติบโตมากับการที่ทุกคนมารอเขา แล้วเราก็กลัวว่าทำไมวันนี้ไม่เหมือนวันนั้น กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา แต่ปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มสดใสมาก ไม่มีทีท่าที่เหมือนแต่ก่อน เราก็สบายใจแล้วกับตอนนี้ ทุกวันนี้ความกังวลต่างๆ เราหายไปหมดแล้วดราม่าตัดผมอยากมีแฟนใหม่ เราก็รับมือกับดราม่า เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นทุกครั้งที่เรามาออกรายการ คนก็จะบอกว่าเราเกาะกระแสผัวหรอ เพราะเขาตายไปนานแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกรายการที่เขาเชิญเราไป ถ้าเขาไม่ได้ถามเราเราก็จะไม่ตอบ แต่ที่เขาถามเราก็เพราะว่าเขาอยากรู้เรื่องของพี่ปอ ไม่ว่าจะเจ็ดปีหรือกี่ปีก็ตาม เราอยากให้ทุกคนคิดถึงผู้ชายที่ชื่อว่าปอทฤษฎีมากกว่า เพราะการจะมีผัวใหม่ มันก็ยากอยู่แล้ว ชีวิตเราไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้แล้ว สิ่งเดียวที่เรากลัว เรากลัวความรู้สึกของเรา ซึ่งมันก็จะกระทบกับการเลี้ยงลูกด้วย